ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วิรินันท์นะคะ หรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงปีใหม่นะคะ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมษทั้งปีนะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าดวงชะตาชาวราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีเมษตั้งจิตนะคะแล้วอธิษฐานเนาะ แล้วเดี๋ยวจะสับไพ่ไปพร้อมๆอาจารย์นะคะ คุณจะได้รู้ดวงชะตาของคุณในปีนี้กันค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่กันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ สามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง ครบแล้วนะคะ การทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครถ้าหากว่าท่านใดที่ฟังนะคะ แล้วก็ต้องการทำนายดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาชาวราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดฐานดวงชะตาตามรอบอายุปัจจุบัน และและหนังสืออีบุ๊กค่ะ เป็นอีบุ๊กนะหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ที่จะเป็นลักษณะของการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใครในแต่ละเดือน ตามราศีเกิดของตนเองท่านใดที่มีความปรารถนาต้องการทราบดวงชะตาในรูปแบบต่างๆ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์ค่ะอ่ะและนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีเดอะซันด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันก่อนนะคะว่า ชาวราศีเมษเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร ชาวราศีเมษนะคะ อาจารย์จะบอกทุกคลิปเลยค่ะ เพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองนะ ชาวราศีเมษคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ และเป็นแม่ธาตุด้วย ความเป็นไฟอะค่ะ บอกเลยค่ะว่ามีความใจร้อนแน่นอน ใจร้อนโกรธง่าย แต่ดีค่ะ เป็นคนโกรธโกรธง่ายแต่หายโกรธเร็ว เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความแบบต้องการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ คือต้องการที่จะเอาชนะกับทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ในในเส้นเส้นทางของชีวิต และเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว และบางครั้งก็ มีความใจร้อนในการตัดสินใจด้วยนะคะ ความเป็นธาตุไฟเนี่ยจะเป็นเรื่องของการหาความก้าวหน้ากับตนเองเสมอค่ะ เก่งในเรื่องการเจรจาต่อรองด้วยนะคะ นี่ความเป็นธาตุไฟเนาะและไพ่ประจำราศีเมษค่ะ คือไพ่จักรพรรดิหรือไพ่ Emperor นะคะ จักรพรรดิต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าเป็นไพ่จักรพรรดิเนี่ยลักษณะของเขาคือมีความเป็นผู้นำอ่าเป็นผู้นำไม่พอนะคะ ยังกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจแล้วเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก แต่การเชื่อมั่นตัวเองสูงมากเนี่ยอาจทำให้ชาวราศีเมษนะคะ ไม่ค่อยเปิดใจรับฟังใครเท่าไหร่เพราะเขาจะเชื่อในสิ่งที่เขาตัดสินใจ และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงกับทุกๆการตัดสินใจของตนเองค่ะ เปิดใจรับฟังหน่อยนะคะ จะทำให้คุณได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะค่ะชาวราศีเมษค่ะ นี่คือไพ่ประจำราศีเมษและธาตุกำเนิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ชาวราศีเมษดวงคุณเป็นอย่างไรเนาะเรามาดูกันว่าใบแรกคุณได้ไพ่แปดไม้เท้าค่ะแปดไม้เท้าเนี่ยสังเกตนะเดี๋ยวอาจารย์สอนไปด้วยเลยนะแปดไม้เท้าคุณเห็นไหมแปดไม้เท้าคือเรื่องของการงานถูกไหมไม้เท้าคือเรื่องของการกระทำแปดไม้เท้าคุณเห็นไหมคะว่ามันพุ่งมาจากฟ้า มีเหมือนกับลำฟ้าประทานลงมานั่นหมายถึงจะมีเรื่องดีๆบางอย่างในการกระทำการงานเกิดขึ้นอ่าปีนี้เป็นปีทองของคุณในการที่คุณจะริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างในการกระทำและจะมาแบบไม่รู้ตัวโอกาสบางอย่างที่คุณเตรียมพร้อมมาตลอดอ่ะคุณเตรียมพร้อมในเรื่องขององค์ความรู้คุณเตรียมพร้อมในเรื่องของช่องทางต่างๆคุณมี connection อะไรมากมายเต็มไปหมดแล้วมันยังไม่เกิดผลลัพธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเป็นปีทองของคุณนะที่คุณจะคิดจะอ่านทำอะไรในเรื่องของการงานการกระทำการงานมาดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนัยยะของต่างๆในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะชาวราศีเมษนะ ที่ทางการงานการกระทำค่ะคุณได้ไพ่ Chariot เป็นอัศวินเลยนะอาจารย์ก็จะบอกเสมอนะไพ่ Chariot เนี่ยเป็นไพ่อัศวินเขาเป็นนักรบอ่านักรบนี่หมายถึงอะไรคะนักรบนี่หมายถึงพร้อมจะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นบททดสอบในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกเลยนะคะว่าชาวราศีเมษคนนี้ จะพร้อมที่จะบุกตะลุยฝ่าฟันไปและให้ได้มาซึ่งชัยชนะที่เขาต้องการอะไรที่ว่าคนอื่นบอกว่ายากทำไม่ได้ชาวราศีเมษคนนี้นะคะจะพิสูจน์ว่ามันง่าย อะไรก็ตามที่ดูแล้วมันดูยุ่งยากมันดูแล้วมันไม่มีทิศทางชาวราศีเมษเนี่ยนะคะจะทำให้ดูค่ะเพราะฉะนั้นเป็นปีทองของคุณที่คุณจะพลิกสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการงานการกระทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเพราะเขาเป็นอัศวินและเป็นอัศวินนักรบพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่างให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการในเรื่องการกระทำอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเดินทางเนาะต้องติดต่อต้องเคลื่อนตัวต้องประสานงานทำเลยค่ะมีโอกาสเข้ามาก็ให้ลงมือทำสมัครงานไว้มีโอกาสได้งานติดต่องานไว้มีโอกาสได้งานนะเจรจาอะไรไว้ก็มีโอกาสที่คุณจะพบช่องทางการช่วยเหลือต่างๆในเรื่องของการงานเกิดขึ้นและ คุณมีไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของการคิดดี เป็นเรื่องของการทำดี และเมื่อชาวราศีเมษคิดดีทำดี นั่นหมายถึงว่าจะส่งผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นด้วย อ่า อะไรก็ตามที่คุณแบบไม่ต้องการให้ใครรู้นะ ว่าคุณไปทำอะไรที่ดีๆไว้บ้าง ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ทุกคนก็จะรู้นะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เนื้อแท้เนี่ยเป็นอย่างไร เป็นคนดีก็ต้องได้สิ่งที่ดีนะคะ ได้สิ่งที่ดีแล้วก็ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามา ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในการกระทำของคุณเป็นปีทองของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นยึดหลักความถูกต้อง ยึดหลักความยุติธรรม ทำอะไรก็ตามขอให้ยึดว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและชัดเจน และหากเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว เกี่ยวข้องกับคนสนิท เกี่ยวข้องกับคนที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็ขอยึดหลักเรื่องนี้ด้วยนะคะ นี่คือความถูกต้องต้องมาก่อนเสมอนะคะ ใน <coughs> เรื่องงานการกระทำ <coughs> โทษค่ะ ต่อไปดูเรื่องของ ที่ไพ่หกไม้เท้า เดินทางติดต่อเจรจาอะไรก็จะมีความสำเร็จในสิ่งที่ทำ เป็นความสำเร็จที่มีผู้คนให้การต้อนรับสนับสนุนในเรื่องของการงานการกระทำเกิดขึ้นด้วยนะคะ <coughs> จะได้ไพ่หกถ้วยค่ะ ตำแหน่งความสำเร็จคือจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คุณ จะมีคนคอย support คุณหรือตัวคุณเอง เมื่อคุณถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าความสำเร็จในการกระทำเกิดขึ้น ตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นผู้แบ่งปันให้ทุกคนเอง หกถ้วยเป็นเรื่องของการเอาใจใส่ เป็นเรื่องของความปรารถนาดี เพราะฉะนั้นในปีนี้ดวงการงานของคุณมีทิศทางที่ดีนะคะ เกิดขึ้นทั้งเรื่องของการ support ทั้งเรื่องของการเดินทางและเรื่องการติดต่อประสานงานนะคะ จะมีช่องทางต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ และมาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวด้วยนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันหน่อยนะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ชาวราศีเมษ <coughs> ที่ทางรายรับรายได้คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ ถ้าคุณได้ไพ่ The Sun ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีเมษ เตรียมตัวนะคะ ที่คุณจะมีความมั่นคงด้านการเงินเกิดขึ้น จะมีช่องทางรายรับอะไรบางอย่างที่มีเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวและมาแบบโดดเด่น มาแบบคือพบช่องทางโอกาสทางการเงินใหม่ๆอ่ะ เป็นช่องทางการเงินที่ดี ที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความมั่นคงด้านการเงินเกิดขึ้นได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จากที่ผ่านมามันดูซบเซา มันดูติดขัด มันดูไม่เลื่อนไหล The Sun ค่ะ The Sun คือไปแบบมีชัยชนะอ่ะ ถือธงชัยไปด้วยเห็นไหม ไปแบบเกิดใหม่ ไปแบบมีชัยชนะ แล้วไปด้วยตัวเอง เหมือนกับคุณต้องทำอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม จะมีช่องทางการเงินอะไรบางบางอย่างเข้ามา และนั่นคือช่องทางที่คุณจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ รายจ่ายมี จ่ายเนี่ยต้องบอกกันนะคะว่าถ้าไพ่ The World มาเนี่ยนั่นหมายถึงว่ารายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน เป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน เป็นการลงทุนในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี การติดต่อ เป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศ เป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ การลงทุนด้านการเงินใดๆก็ตามในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า หากเกี่ยวข้องกับสื่อเทคโนโลยีต่างๆบอกเลยค่ะว่า จะมีทิศทางสอดคล้องกัน ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งทำยิ่งมีชื่อเสียง แต่ต้องระวังนะคะ บางทีความมีชื่อเสียงความที่โดดเด่นเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ขอทำด้วยความพอดี ทำแล้วรู้สึกสบายใจ ถ้ารู้สึกสบายใจทำนะ แต่รู้สึกว่าทำแล้วมันอึดอัดต้องงดไว้ก่อนนะ ก็ลองชั่งใจดูนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือ support ใครก็ตาม แต่ดูแลโดยรวมเนี่ยมีเกณฑ์ดีอยู่ในเรื่องราวของการเงิน จะมีบางอย่างเป็นการลงทุนและเป็นการลงทุนช่วยเหลือคนอื่นด้วยหรือหากคุณต้องการจะลงทุนทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีผู้หญิงยื่นความช่วยเหลือมาให้ในเรื่องราวของการเงินด้วย ตั้งจิตดีๆนะ ความสำเร็จมาทิศทางการเงินดี ดวงการเงินเปิดทาง ดวงรายรับมาแบบหลั่งไหลนะคะ สามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ ชาวราศีเมษ ต่อไปเราดูเรื่องของความรักกันหน่อยนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่ Hermit นะ นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ Hermit เป็นเรื่องของการทบทวน เป็นเรื่องของการที่ต้องทำบางอย่างนะคะ กับสิ่งที่เป็นความรู้ต้องลงมือทำ ต้อง ต้อง ต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของการใช้ความรู้ร่วมกัน เพราะฉะนั้น Hermit บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยในลักษณะแบบนี้มันดูอาจจะไม่หวือหวานะ ไม่ได้แบบว่าแบบใกล้ชิดกันอะไรมากมายนะ ต่างฝ่ายต่างมีโลกของตัวเอง มีสิ่งที่ต้องทำของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างมีมุมของตัวเองอะที่จะต้องทบทวนได้ใช้ความรู้ได้ใช้ประสบการณ์อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะว่าตอนนี้เราจะทำอะไรแบบไหนกันเปิดใจคุยกัน เออ เปิดใจคุยกันทุกเรื่องนะคะ เพื่อที่ว่าคุณและเขานะคะ คนรักของคุณเนี่ย จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันว่าในปีนี้เอ่อเรามุ่งมั่นนะ จะทำยังไงเพื่อให้ครอบครัวมีความมั่นคง เพราะลึกๆแล้วคุณน่ะซื่อตรงต่อกันมั่นคงต่อกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักต่อกันเท่าไหร่นะ เพราะต่างฝ่ายต่างมีสิ่งที่โฟกัสอยู่ในเรื่องของการงานการกระทำเพราะการงานคุณดีอ่ะ การเงินคุณก็ดีคุณอาจจะมุ่งเรื่องนี้ให้มันประสบความสำเร็จ แต่ก็ขอให้คุยกับคนรักของคุณก่อนละกันค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้าใจและพร้อม support คุณทุกเรื่องเกิดขึ้นด้วยละกันนะคะสำหรับคนมีคู่นะ คนโสดนะคะ ได้ห้าเหรียญน่ะ หมายถึงมีโอกาสมีใครบางคนนะ เข้ามาใกล้ชิดมาคอยช่วยเหลือนะ แต่คุณเดินหนีนะ คุณยังไม่เปิดใจให้เขานะ ห้าเหรียญเป็นลักษณะของการเดินหนี ยังไม่อยากยุ่ง ยังไม่อยากเปิดใจ อยากโฟกัสเรื่องงานก่อน ไม่เป็นไรค่ะ เรียนรู้กันไปก่อนเนาะ ยังไม่ต้องตกลงปรงใจกันก็ได้ ศึกษาดูใจกันไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อน เดี๋ยวยังไงถ้ามันใช่ มันใช่เอง ไม่ต้องไปปิดกั้น ไม่ต้องไปปฏิเสธ แต่ให้เป็นเพื่อนเพื่อศึกษาดูใจกันไปก่อนได้นะ เพราะว่าทิศทางทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง เพราะตอนนี้คุณโฟกัสแรงมากในเรื่องของการกระทำและการงานการเงินนั่นเองค่ะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวัง สุขภาพร่างกายระวังความใจร้อนนะ ในใจมันร้อนรุ่มเนาะในใจมันหงุดหงิดปรารถนาจะคือมันใจร้อนอ่ะมันต้องการที่จะทำอะไรก็ตามให้ได้ผลลัพธ์ตามนั้นตามนี้แล้วมันไม่ได้ตามนั้นเลยเกิดความอึดอัดใจในปีนี้ระวังความใจร้อนนะคะการทำอะไรขอให้รอบคอบเพราะตำแหน่งอุปสรรคต่างๆเป็นราชินีไม้เท้าด้วยบางครั้งบางคราวข้อมูลความรู้ต่างๆหรือการ support ต่างๆในเรื่องของสื่อต่างๆจากใครบางคนก็เกิดการติดขัดนะทำให้คุณรู้สึกมันอึดอัดมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันช้ามันไม่มันไม่ทันใจเพราะฉะนั้นใจเย็นๆหน่อยนะใจเย็นๆหน่อยนะคะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปขอให้คุณวางแผนดีๆนะเพราะว่าเด็กถือเหรียญมาในตำแหน่งเรื่องการติดต่อสื่อสารประสานงานการวางแผนเดี๋ยวคุณจะพบช่องทางเองเรียกได้ว่าดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงขาขึ้นของคุณเลยนะคะชาวราศีเมษเป็นดวงเปิดทางรับทรัพย์ของคุณเลยนะคะการเงินหลั่งไหลนะคะแล้วก็จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นแบบเหนือความคาดหมายการงานให้มุ่งมั่นยึดหลักความถูกต้องการช่วยเหลือคนนะจ่ายไปก็จะได้รับกลับมานะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยประคับประคองไปพูดคุยกันเปิดใจคุยกันนะคะแล้วคุณจะพบว่าความใจร้อนต้องลดระดับลงหน่อยเปิดใจรับฟังใจเย็นลงหน่อยหาอะไรบางอย่างทำร่วมกันกับคนในครอบครัวจะทำให้คุณมีความสุขเพิ่มมากขึ้นได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปนะคะคนที่คุณรักและอาจารย์ขอฝากในส่วนของฐานดวงชะตาในรอบอายุปัจจุบันนะคะคุณอยากรู้ว่าดวงคุณเป็นอย่างไรในราศีจรของคุณนะรวมทั้งอีบุ๊กคู่มือชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำทำนายเนี่ยจะมีครบทั้ง สิบสอง เดือนล่วงหน้าก่อนใครในราศีเกิดของตนเองคุณอยากรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละเดือนเนี่ยจะได้รู้แนวทางการใช้ชีวิตได้ว่าเดือนนี้จะลงทุนดีไหมเดือนนี้ความรักจะเป็นยังไงเดือนนี้การงานจะเป็นยังไงการเงินอะไรและต้องระมัดระวังอะไรในแต่ละเดือน อีบุ๊กจะช่วยคุณได้ค่ะเพราะว่าจะเป็นเหมือนคู่มือให้คุณน่ะเป็นการให้คุณในแต่ละเดือนได้ประจำราศีเกิดของคุณท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะฝากทุกท่านด้วยในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนูได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อะฮะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืมอืม ๆอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะอาจารย์
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จ เริ่มต้นเรื่องการเงิน หรือเริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบนหก แถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่าย เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ?